โด ยกลงก็คุณ
แปดโมงสิบห้าที่มันนี่มาหอดน้องตัวใหม่ละ ตัวนี้มาลาย ตั้งมาเบิง โอ้ย ขลุ่มหนึ่งเจ้าเจ๊ก็มือโลด
นี่
อ่า
พี่น้องมาเบิ่งนี่ มาเด้อมาเด้อสอนกันเด้อ
เยอะมาก
เป็นจกลงแล้วก็คุณเด้อนี่
ลายเนาะ โอ้น้องบกวางเนาะ ช้อนช้อนช้อนเท่านี้นะวานนี่ติ๊ก
เบิ่งนี่
ว่าน้องก็
แถวนี้ช้อนหรอบ่
น้ำมาใหม่
บ่
คน
บ่ได้เนาะ
นี่
<laughs> โอ้โหบ่ลงทุน
รีบเปื่อนดีกว่าเอาหมด
เจ้ากับพี่บ่าบุปดเกิบ นะ
เออนะ
น้ำมัน
มันบ่มีน้ำดอก น้ำ
เล่นว่าที่ถ่ายของกู
<laughs> เรียบร้อย
ได้เยอะอ่ะ
ลงมานั่นที่แต่
บ่ลง บ่เลิก
ก็ได้ดอกขยายเอา
เออ คืออันนี้
หาขลมเด้โทรศัพท์หมดสองเครื่อง
ดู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  ตอนละยิบระยับนี่
ได้แต่หัวคิดโม
แต่หัวเขียดหมอเนาะ
อืม
หัวกบบ่มีเนาะ
ไม่มี มันไม่มีกบ
ติ๊กซ้ำไปบอกมันไป
มันเว้านำไหม
คนนะครับอันนี้ปิดเสียงเมื่อกี้นี่ก็เปิดละ ลองเฮียดู แม่งอะช่างนี่แม่งงอดน้ำเนาะ
อืม เออเราไม่งดนะ
อืมมันดูตีนคอย
ค่อยๆช้อนเลย น้องมากวางกว่าได้ เพราะน้ำมันบก มันนี่แหละฝนตก โอ้ย ตอนแรกว่าสิมาแต่เช้าแต่ว่าฝนตกแห้งนี่ก็สิสิ สิลดลดลงแน่ก็เลยมาเลย
คนค่อยๆจางไป ปาก
ย่างเมื่อทางทางทางเฮือนทอทอไข่เทอไข่บ่ไม่เท้าเนาะ
กูดี
<laughs> พอถึกอะไรเต็ม
ตอนเอาเปิดอยู่นอน
อีกุงดิดเห็นมาลายเนาะ
มันเป็นยัง
เด้บ่นี้มันขาดใส่กัน
อาร์ตอลีเด้อ
มาหาช้อนแทบพี่บ่เลย มาช้อนแทบพี่ งานนี้ไผอะกองใหญ่ <laughs> บ่แพ้เลิศอะกองใหญ่
ใส่บัตรละกันมันนี่ประมาณสิบปลายกันเต็ม
เมื่อกะอันนี้
โอ้ยอยากเลย
เมื่อกะจะเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำเลย
ข้อหกเต็ม
เนาะ
ดูนี่ยังไง บู ทำก็พอ
เขาบ่เห็นซ้ำขอยแนมเห็นแต่กล่องข่อยบ่เห็น <laughs> เด้มแถวในนี่เลิศมันมักอยู่แบบนี้
ลูกน้ำกำลังกันเดิน
เก็บออกดีๆสบายสบายล้างใส่อันนี้อันนี้ล้างเอาไว้กินจังง่ายๆเขาเดียว
หัวนี่
ปกติช่ำนี้นะกินข้าวเช้าแต่ตอนนี้อยากกินข้าวแล้ว
หัว
เริ่มห่องแล้วท้อง
หัวอันนี้ โอ้
นี่เลือดๆๆแถวนี้
แป๊บเดียวเอง
โอ้โดดลงแยงแยงแยงนั่นแหละ
ท้องเนาะเต็มกองเต็มที่เดียมอ่ะเดียมมือ
เต็มจะลงมาพี่นะ
ลงมาโลกบริมื่น
นี่เข้ามายื่นมาเนี่ย
โอ้ยตะกล่องสิลงละบัดนี้เอ้ยเย็นโดย
นี่
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นรอสักพักหนึ่งโอ้โหหลายเลยเนาะบ่มีน้ำเนาะเหยียบน้ำในน้ำนี่กว่าสิเช่าของเติบ นี่สถานที่สอน
ได้นะอันตรายเลยหัวหมดหน่อยเลย
กุ๊กใหม่เนี่ยกุ๊กมะขอเนาะกุ๊กมะขอเนาะ
อ้าว
แต่มันเหมือนอะไม่มาแจ้ง เด้อีกุ้งดีดเนาะนี่เด้
อืม ยังในหน่อย
บ่ทันใหญ่อีกุ้งดีดนะดีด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 
เขาเรียกว่าอีกุ้งยีด
อ่า ยกมาบ่บ่ถึงกับกล่อง เห็นแต่มือ
มา จกเข้าไปนี่บ่คือเด้อในน้องตอนนั้นหันจกไปเป็นว่า
<laughs>
จะเปียกโตไป
อืม
บ่เป็นหยังอาบน้ำแต่เช้าซะที่ไหน <laughs> ลิ้นน้ำแต่เช้า
โห
วันนี้หันแต่อีพวกไงนี่
อีเหนียวอีเหนียวอีเหนียวใหญ่
อีเนียวไง
โอ้ยมันมันไก่โพดบ่มันมั่ว อืม ฉันนี่ก้อยเนาะ
คุณก่อย วันนี้
<laughs>
จะออกของโมตัวเองซ่อนได้
พันได้จักโตวะ
บุ๊กเดี๋ยวโจเป็น
จะเคิร์กแล้ว
ได้ อู้ กำลัง เขาว่าว่าอัน
เด็กอติอลุดก็ได้ อันนั้น
โตบอกไง
อีเนียวไง
เขาเอาอันนี้อีเนี่ยใหญ่จะทันได้ได้พอโตเขาว่า
เออเขาเอา
บ่แม่นเนาะเขาว่าบ่ได้อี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 ช่าง
เขาบอกเอาอีเนียวไง
มันจับได้มันจับยาก
เขาเห็นเขาเห็นแล้วเขาก็ชิดทิมเลย
ไหน
หัวติ๊กสิเต็มแน่
ได้แม่งอีเหนียวหน่อย
ใช่
อีเหนียวสั้น
ติ๊ก
ปีนี้บ่ได้ไปชอนอีเหนียวจริงเนาะ
ขอรังเคิงเนาะ ได้
ปีเท่าจุนผู้ชายผู้หญิงตาย
เออยังได้ พอยังคือใส่จะหอบหาปลานี่ก็น่า
ฝาด ช้อน
เฮา
ว่า
ถ่ายบ่ได้หลายแบบเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปเองไว้ให้เอื้อยอาลง เพิ่นอยู่ไทย ส่งไปให้มันก็ยากเติบ เพราะว่าสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดี ปานใด ก็เลยถ่ายบ่ได้หลายแล้วได้ก็ขอโทษ
ดีใจ
ถ้าเจ้าของเพชร
อ่ะ
มาแม่น อันนี้ ให้
สุดจริงกระดิ่งมัน
ให้แท้ให้ทายเอาเองโลด บอกผิดให้แท้
เลอะมากเลยคือได้แต่น้ำบลาย สิได้อย่างเดียว
เพิ่นได้
ได้สนามมันคง
น้ำบ่หลายแหละดีเนาะมันมันช้อนได้เพิ่นว่าสิได้น้ำบ่หลายอยากลอยน้ำขึ้นเมื่อกี้อีก
บอแบบว่ามันเสือโค
บอสิได้แต่น้ำมันบ่ใส
พ่อซ้ำเพียงหัวเขานี่ก็พอใจน่าเนาะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อก็ล้างอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ควรตัวหัว
สิได้แต่น้ำบ่ใส
ปกติ
หัวเขา
เขามันคือผ่าน
เป็นสิได้แต่น้ำใสเนาะอันนี้ใสเห็น
ติ๊กเจ้าเข้าไปช่อนบ่ในในอ่ะช่อนบ่ในในนี่
เห็นหมด
บ่
บติ๊ก
ได้
จะไปเข้าไปช่อนบ่ทางใน
บ่ มันเต็มก็
บ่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 ไปดอกช่องสิหยัง
นี่ออกทางนี่ก็เห็นรถทางเขาบอกแฟนแบ่งอันนั้น ช่างเลย มักแม่ดกลี
อันนี้มีไทย
สุกแล้วนะ
ยังมันกำลังดอก
โอ้
ดอกกูไรมาดันในดอกมาดันได้มาช้ำ
ต้องมากมันก็มากไง
เห็นไหมกันได้เทียงกับมัน
โตเออว่าสิได้ที่
เมื่อกี้มันบอกว่า
ดอกพอชีชอนไปพุ่นละกะพอชอนมากสิได้ไล่กันได้
มันดอ อืมที่สบายใจ
ชอนจนหอดแคบเด้อว่าสิได้ได้ไปได้เด้อ
มันชอนกำลังโดนมันได้ละกันไหน
จอมจำแคบสิได้ได้ไปได้
โอ้
<laughs>
โอ้คือนักอะไรเว้ย
ทางนั้น ทางนั้นจมแล้วอยากกินข้าวเลย
นักขี้เหยอะเออ
<laughs>
โอ้เต็ม
ทางเลิกบ่ค่อยได้ทางตื้นๆได้
โด โว้นักเยอะ
นี่ไปทางนี้ ทางสีได้
เอาเต้นสะออดอะไรอยากช้อนน้ำมือละ
ปัญหา
หัววีเอาอะ
พอแล้วเจ้าเต้นเจ้าทวงเอาก็พอใจแล้ว
ดอก
แทงเข้าไปนิดนึง
คันใช้แบบคันเฮาใช้ใช้สะเบ้ามันสิบ่บ่สั่นบ่เนาะติ๊ก บ่สั่นเนาะ คันว่ามีขากล่องเออมันก็บ่สั่นเวลาเฮาถ่ายเฮาเฮาย่างไป แต่นี่ อุปกรณ์บ่ครบ
เสียวแสง
อืมติ๊กเดียว
อุปกรณ์บ่ครบ
เขา
จกเขาจกออกอย่างที่มันแรงเขาหรือมา
แบบเนี้ย ถอดเอาไม้หมดเลย
สิเงี้ยงได้จากอายมึงไหนบนลาย
สิ่งอย่างฟาดมาจะคือ
กูดีมันจะดี เออ
วินาที
อันเด้กลุ่มดี
ว่าเอาไปแล้วไป
มันบ่ใหญ่เนาะ นี่สิเต็มมาคู่ละ โย โยกระทอกใส่อันนี้ ของ มันเต็ม
อันนี้ของหนูนะคะ
อันนี้ของหนูนะคะกำลังมัน
เขาอ้ายบ่ได้อีกยังไงแต่เขาได้อีกยังไง สองโตและอีกยังไง
วันนี้แม่แดดตัวนึงวันนี้
มดในมือ มดในบากนี่ว่ะ
ติ๊ก เป็นตากล่อง
โชมมากจัด
คันคันบ่เห็นอันนี้ผู้ตากล่องผู้ทายนี่ตลกคักโลด
หนักโชมกับ
ยืน ยืนท่าเดียว
กับกระตก นี่อีเมียว
ว่ามีเขียดจากเอกนำเนาะ
โอ้ยชีมือ ชีมือนี่แหละเรื่องห้า
บ่มีไผหยังหยังเลย รุ่นนี้
เต้นค่ะไม่ได้เป็นหันเป็นนี่ยืนว่าได้
ตัวเองว่าลงกลางน้ำก็ลงมาเด้ลงกลางน้ำนะโม กะว่าไทยไทยพ่อแล้วจังสิ
นอนกาหนาวบอกปอแถว แถวดงก็ไปเอ็ด
โต
นี่ได้อีก
เลยเนาะ
เออคันว่า
นี่อีเนี่ยไง
ยามนี้แล้วเนาะไปแปลนี่เนาะ อีเนียวใหญ่ แม่นอีกุงดีดแม่นอีเนียวอีกุงดีด
เอออีกุ้งดีด นี่อีเหนียว
แล้วที่ซอนจะแค่
ได้แล้ว
นี่น้อย
ขอ
อยากหมดแล้ว วันนี้หันลายดี
ใช้ช่างร้าย
นี่ไหม
วันนี้ก็ซอนมื้อนี้ก็ซอนมันก็เลยได้บ่หลาย
ได้แต่มันหกเนาะ
มันน่าตก
ติ๊กจะมาหัดช้างขอหน่อยติ๊กมาพอ
ทานไป
ลองไปหาซอนแถบแจ้ดู
แย่เสียปวด
เต็มเต็มเต็ม
ก็เบิกเบิกกับใกล้คง
ได้
คงละ
แม่ปนและไงบอก
ใหญ่บอกเขียดหมอ
เออเครียดไหมอันนี้
เขียดจากแอก เขียดหมอแต่ใจ
เห็นบ่มีเข็ดโมว่าเข็ดโมก็อยากเห็นว่าได้
นะ
เครียดหมอก็ทำเรียนก็
แม่ลา
เด็กรอ
เปื่อน นั่นน่ะมันบกเป๊ะมันก็เปื้อน
เรียนบกลงกอเก้าอี
อืมก็ได้ฝนตกแน่เมื่อคืนนี้
จัก ดาเด็ดวางอัดจังบ่ปะแพร่
นี่ฝนตก
ปะอันแพร่บ่ได้
จับเอาคืนบ้างเลย
ตัวหนานเป็นบกลงบกลง
ฉานคืน
มาทันเป็นที่จากนอก
อืม
บกก่อนแล้วไม่จำได้ค่ะฮัน
อย่างนี้น้อย ตายน้ำมันก็บ่แม่นน้อยๆ
ล่าง ล่างแล้วก็สิลวก
อันนี้อันนำพวกคลิปมันก็ได้
<laughs> เดี๋ยวให้เลงพักสองเอง และรถก็อันนี้
มีซาลว่า
ยินขาว
ได้เหนียวตัวบักใหญ่สอง
ลาวะ
อีเนียว
เตอ
ไหลบ่ไล่เด้ อีเนียว
เออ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 
มันก็คอยวันนี้แหละประทัดเลยกินยกมดถนัดและได้
เจ็บอยู่เดินแห้ง
อืม